ห้า สภาวะจิตที่ทรงพลังที่สุดในการกำหนดความเป็นจริงของคุณ หนึ่ง. การปล่อยวาง พลังที่แท้จริงเริ่มต้นเมื่อคุณเรียนรู้ที่จะปล่อยวาง การปล่อยวางไม่ได้หมายถึงการไม่ใส่ใจ แต่คือการไว้วางใจว่าสิ่งที่เป็นของคุณจะไม่จำเป็นต้องฝืนบังคับ สอง. ความปรารถนา ความปรารถนาเป็นประกายแห่งการสร้างสรรค์ มันไม่ได้เกิดจากความขาดแคลน แต่เกิดจากการมองเห็นด้วยเป้าหมาย ความปรารถนาจะทรงพลังเมื่อได้รับการนำทางด้วยความชัดเจน ไม่ใช่ความสิ้นหวัง สาม. ความอุดมสมบูรณ์ ความอุดมสมบูรณ์ไม่ได้หมายถึงการมีทุกสิ่ง แต่คือการตระหนักว่าคุณมีอยู่แล้ว เมื่อคุณหยุดมุ่งเน้นสิ่งที่ขาดหาย คุณจะดึงดูดสิ่งที่เติมเต็มชีวิตมากขึ้น สี่. ศรัทธา ศรัทธาคือการมองเห็นแสงด้วยหัวใจ เมื่อดวงตาเห็นแต่ความมืด มันคือความมั่นคงว่า แม้ในความไม่แน่นอน คุณก็ยังได้รับการนำทาง ห้า. การยอมรับ การยอมรับคือพลังที่อ่อนน้อม คือความงามในการเคารพเวลา ผู้คนและระเบียบอันศักดิ์สิทธิ์ เมื่อคุณหยุดต่อสู้เพื่อควบคุม ชีวิตก็จะไหลไปในทางที่เป็นประโยชน์ต่อคุณ จงจำไว้ว่า จิตของคุณคือผู้สร้างความเป็นจริงของคุณ เชี่ยวชาญสภาวะเหล่านี้ แล้วคุณจะเห็นโลกของคุณเปลี่ยนแปลงไป